สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พี่หญิงก็จะมาสอนนะคะว่าจะเอานะคะ Quick Chat คนดังในเกมอ่ะมันต้องทำยังไงกันบ้าง ตั้งแต่วิธีแรกและวิธีการแก้ปัญหานะคะ เสียงไม่เข้าทำยังไง อันดับแรกเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วกดไปที่ตั้งค่า จากนั้นให้เรามองหาคำว่า Quick Chat นะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว จากนั้นกดแก้ไข จากนั้นให้เรานะคะ กดไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนคำที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ มันจะอยู่ท้ายๆสุด เพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนหาเนี่ยเนี่ยอยู่เกือบๆท้ายๆเลยนะคะคำแรกมันจะเป็นคำว่าพี่มาแล้วน้องนะคะ จากนั้นเราก็ทำการกดเปลี่ยนเลยค่ะ กดจิ้มไปคำว่าพี่มาแล้วน้อง แล้วจากนั้นกดคำว่าเปลี่ยนตรงข้อความในเกมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าข้อความที่เราต้องการอ่ะ มันจะหมด และสมมติว่าเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกดยืนยันไปแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ และสำหรับใครที่ทำไปแล้วนะคะ พี่หญิงขา มันไม่มีเสียงเลยค่ะทำยังไงอ่ะอันดับแรกเลยลูกแม่ กดเข้ามาที่รายการดาวน์โหลด ลูกโหลดเสร็จหมดยังต้องโหลดให้มันเสร็จให้มันครบทั้งหมด ไม่งั้นเสียงเกมจะไม่มีโอเคนะ เพราะฉะนั้นโหลดให้มันครบ จากนั้นนะคะเราก็เข้ามาที่ตั้งค่าเข้าไปที่ เอส เอฟ เอ็กซ์ เปิดเสียงให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสียง วี จี เอ็ม เสียง Effect แล้วก็แชทด้วยเสียงอ่ะ เปิดให้มันหมดเลยอันไหนที่ปิดไว้โอเคนะ และถ้าใครนะคะมาทดสอบเสียงในโหมด หนึ่งหนึ่ง กับบอทหรือไม่ ห้าห้า บอกได้เลยว่ามันไม่มีเสียงให้นะคะ เสียงมันไม่ออก เพราะฉะนั้นทดสอบเวลาเล่นเกมหรือจะมีอีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งนะคะ เราก็จะหาเพื่อนของเรานะคะ มาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบอทหนึ่งคน แค่นี้ก็จะมีเสียงแล้วค่ะ เรามาทายเสียงกันดีกว่านะคะ ทุกคนว่าจะเป็นเสียงใครมามาเดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปเล่น แต่บอกก่อนเลยนะคะ เสียงพี่กายหงิดกับกิจงายบางเสียงคล้ายกันมาก เราอาจจะทายผิดนะมามาลองกัน เสียงแรก
อย่าทำค่อย
โอ้โห เสียงพี่แป้งแน่นอน
เอียงวะ
อันนี้ก็เสียงพี่แป้งแน่นอน
สวัสดีซุมเจ้า
อันนี้ก็เสียงพี่แป้งแน่นอน
คาป้อมเลยเหรอพี่
อันนี้น่าจะเสียงพี่กิตงายค่ะ
Solo queue
อันนี้ก็น่าจะพี่กิตงายนะ
ก็มาดิครับ
อันนี้ก็น่าจะพี่กิตงายมั้งนะ
เออตึงจัด
อันนี้น่าจะพี่กายหงิดค่ะ
Very good.
โทนเสียงแบบนี้พี่กายแน่นอน
หลบแบบรีเฟกวัยรุ่น
อันนี้ก็พี่กายหงิดแน่นอนค่ะ
พี่มาละน้อง
อันนี้เสียงพี่กายหงิดแน่นอน และนี่ก็จะเป็นเสียงที่เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะตอบถูกกันบ้างหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจ้า